ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຈະມາລອງກວດໂຄວິດ ຫຼືວ່າ Self testing โดยเครื่องกวดที่ว่ากวดด้วยตนเองเนาะ มากวดเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด ก็เพราะว่าจะออกเดินทางไปต่างแขวงไปต่างจังหวัด ฉะนั้นต้องกวดเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดจะผ่านบ่ ถ้าหากว่ากวดผ่านแล้วก็ถือว่าเดินทางไปต่อได้เนาะ ถ้ากวดบ่ผ่านก็อาจจะได้ล็อกตัวเอง อาจจะบ่ได้เดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าไปต่างแขวงต่างเมืองได้ ฉะนั้นจะมื้อนี้ก่อนจะออกเดินทางทีมงานพวกเราก็จะมากวดเบิ่ง จะกวดด้วยตนเองหรือว่า Self testing อุปกรณ์พร้อมเนาะ ก็กวดง่ายๆใช้เวลารอท่าประมาณ สอง นาทีก็เห็นผลเนาะ ว่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวนี้มันได้ผล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แท้บ่ อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจ แต่ว่าหลายๆคนเพิ่นก็ซื้อมาใช้แบบ Self testing แบบกวดด้วยตนเองเนาะ จั่งใดก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย ทุกคนจะอ่าบ่มีปัญหาหยัง ถ้าบ่มีปัญหาหยังพวกเรา พวกเราก็สามารถเดินทางไป พวกเราก็สามารถเดินทางไปต่อได้เนาะ หวังว่า หวังว่าน่าจะปลอดภัย ลองเบิ่ง มื้อนี้ได้โมเดลได้นายแบบ <laughs> ได้นายแบบ คนที่จะออกเดินทางไปนำกันก็มากวดลองเบิ่งเนาะ ทุกคนต้องได้กวด พวกเราจะเดินทางไปนำกัน สาม คนก็ต้องได้กวดทั้ง สาม คนเนาะ วิธีการกวดก็กวดง่ายๆเนาะ เราจีกซองแล้วก็ในซองหั้นจะมีอันสำลีอยู่ส้นหนึ่งก้อนจีกมาเราก็เอาส้นสำลีนี่แหย่ไป จะแหย่ทั้งสองเบื้องก็ได้เบื้องซ้ายเบื้องขวาแล้วก็แกว่งๆหน่อยหนึ่ง ใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งก็ได้เนาะ ประมาณนาทีหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าเราได้อ่า อ่า ขี้มูกหรือว่าได้อิหยังที่ว่ามันติดมาลึกๆพอสมควรหั้นแหละ แหย่ไปลึกๆจนน้ำตาออกหั้นแหละ แล้วก็เอาซุบใส่อ่ากล่องน้ำยาที่ว่าเกียมไว้หั้นเนาะ กล่องน้ำยาที่ว่าเกียมไว้น้ำน้ำยาสำหรับอ่าเช็กเบิ่งเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการเขย่าๆหน่อยหนึ่ง เขย่าๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็เทยาตัวนี้ลงในอ่าเครื่อง test หรือว่า testing kit ก็จากนั้นก็รอลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ ใช้เวลาประมาณเกือบ สอง นาทีหรือว่านาทีกว่าๆนี้รอลุ้นนำกัน ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยหมดทุกคน อืม สามคน สามคน สี่คนกับข้าพเจ้าผู้ที่เว้าอยู่นี่เนาะ สี่คนกับข้าพเจ้าผู้ที่เว้าอยู่นี่ ก็ตอนนี้กำลังทุกคนกำลังจึ้งรอลุ้นเบิ่งอ่า จะผ่านบ่ ก็ทุกคนผ่านเจ้าผ่าน <laughs> โอเค.